สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันในรูปแบบของ Random นะคะ จะขึ้นคำถามให้ดูบนหน้าจอเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะรู้บาง คำถามเนี้ยก็เลื่อนไปที่ Time Stamp ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากมาดูก่อนว่าสถานการณ์ในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆมีพลังงานประมาณไหนกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดู เฮ้ย สามดาบ โอ้ย ตอนนี้เนอะ ก็สถานการณ์ในปัจจุบันนะคะ อาจจะเข้าสู่แบบ คือถ้ามองในแง่ของความรักอะ ก็ เป็นไปได้ว่ากำลังทุกข์ใจเรื่องความรัก หรือถ้าสมมติว่ามีปัญหาต่างๆเนี่ย ที่คิดเอาไว้อยู่นะคะ คือไม่ว่าจะเป็นการงานหรือว่าการเรียนการเงินอะไรประมาณเนี้ย ก็คืออยู่ในช่วงที่แบบกำลังมีปัญหาในเรื่องนั้นๆเนอะ ถ้าสมมติว่าตอนนี้ช่วงนี้เรา Focus อะไรอะ ก็คือเรื่องนั้นกำลังทำให้เราเครียดพอสมควรเลย ด้วยความเครียดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเพราะว่า มันมีกฎเกณฑ์บางอย่างอะ มันมีกฎเกณฑ์บางอย่างที่แบบมันทำให้สถานการณ์ตรงนั้นมันเครียดนะคะ อย่างเช่น ยกตัวอย่างเรื่องความรักเนอะ ก็ถ้าสมมติว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักอะ มันก็คือมันมีคนใดคนหนึ่งที่ไม่อยากจะอยู่ในกฎเกณฑ์ที่มันควรจะเป็น เช่นความรักที่มันควรมี2คนน่ะ มันก็จะแบบ ก็ไม่ได้อยากมี2คน แล้วก็ไม่ได้อยากจะถูกกฎเกณฑ์ด้านใดด้านนั้นน่ะ แบบ บังคับไว้ คนที่กำลังอยากจะเรียนก็รู้สึกเหมือนมันมีอุปสรรค เริ่มไม่อยากเรียนแล้ว ทำไมจะต้องเรียนในมหาลัย ทำไมจะต้อง ทำตามกฎตามเกณฑ์ด้วย เราอาจจะมีวิธีอื่นก็ได้ อะไรแบบนี้นะคะ ก็คืออาจจะกำลังเบื่ออยู่กับสถานการณ์ที่เจอปัจจุบัน กำลังเบื่อกับปัญหาที่เจอในปัจจุบันนะคะ ถ้าสมมติว่าเป็นเรื่องของความรักก็ค่อนข้างเครียดอะ มีแบบอาจจะมีปัญหาที่แบบมากกว่าเรา2คนเนอะเข้ามานะคะ ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ถ้าอย่างนั้น เราควรจะไป Focus อะไรดีช่วงนี้ ไพ่จะแนะนำยังไงบ้างนะคะว่าเราจะ Focus อะไรดี King of Swords นะคะ ได้ดาบอีกแล้ว ได้ Page of Swords นะคะ คือ เปิดได้ King of Swords นะคะ ถ้าสมมติว่าKing of Swords เขาจะสื่อสารอะไรเนอะ เขาก็จะสื่อสารถึงแบบความคิดสติปัญญา อะไรก็ตามที่เราจะต้องค่อยๆคิดอย่างมีเหตุผลนะคะ การที่เราอาจจะต้อง take action ในความเป็นผู้นำ หรือตัดสินใจเกี่ยวกับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันเนอะ ว่าแล้วถ้าเป็นตัวเราเองเนี่ย หรือเวลาคิดดูแล้วเนี่ย เราควรจะตัดสินใจแบบไหนนะคะ ถ้าสมมติว่าปัญหานั้นเนี่ยมันคาราคาซังมานาน มันไม่มีคน เราทิ้งเอาไว้ระยะเวลามาระดับหนึ่งแล้วอะ แต่ว่าปัญหามันไม่ถูกแก้นะคะ มันก็อาจจะเป็น สัญญาณที่บอกว่า ถึงเวลาที่ตัวเราเองอาจจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ โดยที่ Page of Swords เนี่ย เขาก็จะแสดงถึงความกระตือรือร้นที่เราจะต้องเหมือน เรียนรู้สิ่งใหม่ๆอะ คือ อาจจะต้องมีเวลากลับมาอยู่กับตัวเองนิดนึง แล้วก็ลองดูว่าเราจะ ทิ้งปัญหาตรงเนี้ยไปก่อน แต่ว่ามองดูอนาคตว่าเราจะพัฒนาตัวเองยังไงได้บ้าง ทิศทางไหนบ้างนะคะ อยู่กับตัวเองเพื่อที่จะขัดเกลาความคิดของตัวเอง สังเกตเรื่องราวต่างๆให้มันละเอียดถี่ถ้วนมากขึ้น ด้านนี้เนี่ยคือด้านของดาบเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันก็จะเกี่ยวข้องกับการสื่อสาร ไพ่ก็มีการสื่อออกมาว่าสิ่งที่เราควรจะ Focus ช่วงนี้ก็คืออาจจะเป็นการพัฒนาความรู้ พัฒนาแบบ ปัญญาด้านต่างๆของเรานะคะ ใช้ความคิดวิเคราะห์เหตุผลในการตัดสินใจเรื่องอื่นๆ เรื่องต่างๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเรา แล้วก็เวลาที่มันมีเรื่องราวเข้ามาเนี่ย เราอาจจะต้องถึงเวลาที่จะต้องสื่อสารอย่างชัดเจนตรงไปตรงมานะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้อง Focus ในด้านนี้ เราถ้าสมมติว่าช่วงนี้เนี่ยมันมีโอกาสเข้ามาให้มีการเรียนรู้หรือพัฒนาสิ่งใหม่ๆ ก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนั้นนะคะ ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการเรียนรู้การสื่อสารที่ชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าให้สรุปเลยอะช่วงเนี้ยควร Focus ไปด้านการ พัฒนาสติ พัฒนาการวิเคราะห์ แล้วก็เวลาที่มีปัญหาอะไรเข้ามาเนี่ยก็ให้สื่อสารออกไปอย่างชัดเจนนะคะ ค่อยๆคิด คิดอย่างมีเหตุผล แล้วก็สื่อสารอย่างตรงไปตรงมา ก็จะทำให้เราผ่านสถานการณ์ต่างๆในช่วงนี้ไปได้นะคะ เดี๋ยวเรามา เปิดกันต่อว่าแล้ว ช่วงนี้เนี่ยอะไรดีๆที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตเราบ้างนะคะ ช่วงนี้มีอะไรที่มันจะเกิดขึ้นเป็นเรื่องดีๆในชีวิตเราบ้างนะ เดี๋ยวลองเปิดดูนะคะ ถ้ามีปัญหาหนักๆเนี่ยไพ่ก็ออกมาบอกแล้วนะคะว่าสติปัญญาแล้วก็ความสามารถของเราเนี่ยมันจะพาให้เราผ่านสถานการณ์พวกนี้ไปได้นะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูว่าเรื่องดีๆที่เกิดขึ้น ได้ Eight of Wands นะคะ ได้ The Moon โอเค สำหรับ คำถามเนอะว่าอะไรดีๆที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้แล้วก็ได้ไพ่ Ace of Wands กับ The Moon นะคะ คือAce of Wands เนี่ยเขาเป็นสัญลักษณ์เป็นสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่อยู่แล้วเนอะเขาก็จะมีการให้แรงบันดาลใจสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในช่วงนี้เนี่ยก็คือเป็นเรื่องแรงบันดาลใจและก็ความคิดสร้างสรรค์ช่วงนี้เนี่ยเราอาจจะเริ่มมีโปรเจกต์ จากที่เราแบบคิดอะไรไม่ออกมานานนะคะเดี๋ยวช่วงนี้อาจจะเริ่มมีโปรเจกต์มีความคิดสร้างสรรค์เข้ามาใหม่ๆหรือ มันสามารถสื่อได้ถึงโอกาสที่จะเข้ามาใหม่เป็นโครงการใหม่การเริ่มต้นเส้นทางใหม่ๆไปจนถึงความสัมพันธ์ใหม่ได้เลยคือจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นสัญญาณของ พลังงานแล้วก็ความกระตือรือร้นนะคะนี่ก็จะเป็นไพ่ Ace of Wands ที่สื่อถึงโอกาสที่จะเข้ามาเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าช่วงนี้เรื่องดีๆที่เข้ามาเรื่องนึงก็คือเรื่องของโอกาสเนอะเรื่องของ The Moon เนี่ยเป็นเรื่องราวของเกี่ยวกับพวกสัญชาตญาณน่ะอะไรที่อาจจะต้องเรียกว่ามองด้วยตาเนื้อไม่เห็นน่ะคืออารมณ์ว่า เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราอาจจะต้องใช้อารมณ์ใช้สัญชาตญาณของตัวเราเองด้วยอะที่จะรู้ว่าเรื่องนั้นเนี่ย มันมีอะไรกันแน่มีอะไรที่อยู่เบื้องลึกเบื้องหลังหรือเปล่านะคือส่วนหนึ่งเนี่ยสิ่งที่เข้ามามันอาจจะหมายถึงว่า มันอาจจะไม่ได้มีความแน่นอนมันอาจจะมีความแบบกังวลอะไรที่มันอยู่ภายในจิตใจเราเนอะแต่ว่าในอีกแง่หนึ่งเนี่ยมันสามารถที่จะ สื่อถึงว่าความลับต่างๆอะที่มันเกิดขึ้นมันกำลังจะได้ถูก เปิดเผยออกมานะคะถ้าสมมุติว่าตีความรวมกันเนี่ยไพ่ทั้ง2ใบเนี้ยมันสามารถสื่อได้ว่าเรื่องดีๆที่มันจะเกิดขึ้นมานะคะมันก็จะเป็นโอกาสใหม่ๆที่มันค่อนข้างน่าตื่นเต้นเข้ามาในชีวิตแหละแต่ว่ามันก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราอาจจะเจอกับความไม่แน่นอนหรือความสับสนได้ในเวลาเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มันมีโอกาสใหม่เข้ามาเนี่ยอย่างนึงเลยคืออย่าลืมการใช้ความคิดแล้วก็เหตุผลต่างๆที่เรามีนะคะตัวเราเองเนี่ยจริงๆเราก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีตรรกะมีความคิดอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์อะไรเข้ามาเนี่ยขอให้ใช้สติปัญญาตรงเนี้ยของเราให้ดีนะคะเราอาจจะเผชิญกับความกลัวหรือความไม่มั่นใจบ้างแต่ว่าให้เชื่อมั่นในสัญชาตญาณว่ามันจะผ่านพ้นไปได้นะคะบางอย่างที่มันเป็นความลับมันยังไม่ถูกเปิดเผยเนี่ยมันใกล้แล้วอะที่มันจะถูกเปิดเผยในเร็วๆนี้นะคะเราเองต้องใช้สัญชาตญาณในการนำทางให้มันผ่านเรื่องราวที่ซับซ้อนไปได้นะคะ ก็ เรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นมีโอกาสใหม่ๆแต่ว่ามองภาพให้ครอบคลุมใช้สติปัญญาให้ครอบคลุมนะคะแล้วก็อาจจะฝ่าฟันเรื่องที่เรากลัวไปได้ในอนาคตนะคะ ทีนี้สำหรับภาพรวมไพ่มีอะไรอยากจะสื่อสารกับเราบ้างไพ่อยากบอกอะไรกับเราบ้างนะคะมีคำแนะนำอะไรไหมที่อันนี้หลุดมานะคะมีคำแนะนำอะไรไหมนะที่ จะแนะนำเราได้ในช่วงนี้นะคะได้7ดาบออกมาเลยนะ แล้วก็ ได้ The Magician นะคะ สำหรับที่ถามว่าไพ่อยากบอกอะไรหรือว่าไพ่อยากแนะนำอะไรในช่วงนี้นะคะได้ออกมาเป็น7ดาบเนอะแล้วก็ The Magician นะคะ7ดาบเนี่ยไพ่ก็แนะนำว่าอยากให้เราหลีกเลี่ยงหรือว่า เว้นการกระทำอะไรที่มันแบบ ลับหลังอะการกระทำอะไรที่แบบไม่ถูกไม่ควรนะคะไพ่ก็แนะนำว่า ให้เว้นไปก่อนอะไรที่มันไม่โปร่งใสอะไรที่มันแบบการใช้เล่ห์เหลี่ยมหรือว่า การหาทางออกแบบฉลาดแกมโกงอะจริงๆแล้วไพ่อะก็ค่อนข้างจะกังวลใน เรื่องนี้นะคะก็อยากให้เราใช้สติปัญญาแล้วก็หาทางออกแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราใช้วิธีที่แบบ ไม่ได้ถูกต้องมากนักอะผลมันอาจจะทำให้มีผลเสียมากกว่าสิ่งที่มันจะเป็นนะคะThe Magician เนี่ยเขาสื่อถึงพลังในความคิดสร้างสรรค์ความสามารถแล้วก็ศักยภาพนะคะตามที่บอกไปแล้วเนี่ยคือตัวเราเองอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีศักยภาพในตัวเองคือไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยเราสามารถที่จะทำได้นะคะอย่างไพ่ The Magician เนี่ยเขาเป็นไพ่ที่ มีทุกอย่างเนอะคือเขามีทั้งเหรียญนะคะมีทั้งถ้วยมีดาบมีไม้นะคะเขามีความสามารถในการทำทุกอย่างเลยถ้าเขาคิดจะทำเนอะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ที่ความคิดเราว่าเรากล้าที่จะลงมือทำหรือเปล่าเราใช้ทักษะต่างๆนะคะเพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายได้ไหมนะคะจริงๆแล้วเนี่ยตัวเราเองเนี่ยมีความเพียบพร้อมที่จะประสบความสำเร็จอยู่แล้วนะคะคือถ้าถามว่าไพ่อยากจะสื่อสารอะไรนะคะไพ่ก็อยากจะสื่อสารว่า คุณเองอ่ะเพื่อนๆเองนะคะมีศักยภาพที่จะบรรลุเป้าหมายอยู่แล้วแต่ว่าพยายามระวังการใช้เล่ห์เหลี่ยมหรือว่าวิธีการที่มันไม่ค่อยตรงไปตรงมานะเพราะว่าเหมือนเราเป็นคนที่แบบ ทำเร็วไม่ขึ้นน่ะคือถ้าสมมติว่าเราคิดจะทำไม่ดีอ่ะผลมันก็จะออกมาไม่ดีก็คือเราต้องเป็นคนที่ใช้ความสามารถของตัวเองเป็นหลักนะคะแล้วผลลัพธ์เนี่ยถึงจะออกมาดีตัวเราเองเนี่ยมีไอเดียมีแผนการที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะคะพยายามเรื่องราว เว้นเรื่องราวที่ผิดศีลธรรมหรือว่าหลอกลวงคนอื่นนะคะหรือ ในอีกแง่นึงเนี่ยไพ่ก็เตือนด้วยว่าถ้าสมมติว่าเรารู้โดยสัญชาตญาณของเราแล้วเนี่ยว่าคนที่เข้ามาเขา ไม่ค่อยตรงไปตรงมา เขามีโอกาสที่จะเข้ามาหลอกลวงเรานะคะก็น่าจะหลอกลวงแน่ๆคือให้เชื่อสัญชาตญาณว่าถ้าคนคนนี้มันดูไม่น่าไว้วางใจหรือว่ามันมีอะไรที่แบบซ่อนอยู่เบื้องหลังหรือเปล่าอ่ะ มีแนวโน้มนะว่าเขาจะทำอะไรที่แบบซ่อนอยู่เบื้องหลังเราจริงๆนะคะ พยายามสังเกตคนเหล่านี้ดีๆนะคะ เรามี สติปัญญา มีสัญชาตญาณที่ดีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีความสามารถในการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์อยู่แล้วด้วยนะคะ ก็ ไพ่เนี่ยก็พยายามที่อยากจะให้เราใช้ทักษะใช้ความสามารถของเราในทางที่ถูกต้องนะคะ หลีกเลี่ยงการที่เราจะทำอย่างไม่ถูกไม่ควรนะคะ พยายามไม่หลอกลวงคนอื่น แล้วก็อย่าพยายามให้ไม่ให้คนอื่นเขามาหลอกลวงเราด้วยนะคะ อันนี้ก็อยากจะให้ใช้สติปัญญาแล้วก็ความ มีกึ๋นของเราอะในการแก้ปัญหานั้นๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูเรื่อง keyword ว่าไพ่มี keyword อะไรที่อยากจะแนะนำอีกไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดู สำหรับคำแนะนำแล้วก็ keyword ต่างๆที่เราจะเอามาเป็น คำชี้แนะได้ในช่วงนี้นะคะ ได้ Despair ค่ะ To Love นี่ขึ้นเป็น Self Sufficiency นะคะ ก็ เป็นการตอกย้ำว่าจริงๆแล้วตัวเราเองอะมันแบบ มีทุกอย่างที่อยู่ในตัวอยู่แล้วอะเราไม่ได้จำเป็นที่จะต้องหา สิ่ง เรียกว่า ไม่ได้จำเป็นต้องมีคนอื่นมาช่วยเลย อุ๊ย เราได้ True Love กับ Unconditional Love นะ Unconditional Love นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิด เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกัน โอเค ช่วงนี้นะหลายคนนะคะอาจจะต้องเรียกว่าเอาใจกลับบ้านนะคะ ถ้าสมมุติว่า เราอยู่ที่ไหนแล้วเรามีความสุขเนาะ สมมุติว่าเราคิดถึงคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคนที่เลี้ยงดูเรามาหรือว่าบุพการีอะไรแบบเนี้ย หรือแม้กระทั่ง เพื่อนๆของเรานะคะ คนรอบๆตัวที่เรารู้สึกว่าเป็นรักแท้ หรือว่าเป็นคนที่เขารักเราโดยที่แบบมันไม่มีเงื่อนไขเลยอะ ไม่ว่าจะอาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงของเราก็ได้นะ ที่แบบเวลาที่เขาเห็นเราทีไรเนี่ยเขาก็จะแบบรักเราเต็มที่เนาะ ไม่ว่าเราจะแบบดุจะอะไรเขาอะไรแบบเนี้ย พลังงานพวกเนี้ยค่ะจะทำให้เราสามารถผ่านพ้นเรื่องราวพวกเนี้ยไปได้ดีนะคะ สิ่งต่างๆที่อยู่ในใจเราอะมันจะค่อยๆคลายลงนะคะ พยายามมองหารักแท้ของเรา พยายามมองหา สิ่งที่เป็นจุดที่แบบทำให้เรามีความสุข แล้วก็เป็นเหมือนเป็น comfort zone อะเป็น safe space ของเรานะคะ ตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้เราผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ดีขึ้นเนาะ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าจริงๆแล้วตอนนี้คือเรามีทุกอย่างแล้ว เรามีทั้งสติปัญญาความสามารถนะคะ เราค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เพียบพร้อมอยู่แล้วนะคะ อย่าให้ตัวเองอยู่กับตรงนี้ได้นานนะคะ ถ้าสมมติว่าคนคนนี้เขาเอาเปรียบเราเหลือเกินนะคะ แบบ ทำให้เรารู้สึกว่าไม่มีคุณค่าเลยด้วยสิ่งอะไรก็ตามแต่ หรือเรารู้สึกว่า ไอ้ความรักที่มันไม่ได้มีแค่เราสองคน ความรักที่มันไม่ซื่อสัตย์มันไม่ มันไม่เหมาะกับเราอะก็เดินออกมานะคะ เพราะว่าตัวเราเองเนี่ยคือเพียบพร้อมอยู่แล้ว มีทุกสิ่งทุกอย่างที่สามารถจะประสบความสำเร็จตามที่เราต้องการได้อยู่แล้วนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ให้ พ้นเรื่องราวที่เครียดๆไปได้เร็วๆนะคะ ขอบคุณค่ะ